ผมเป็นนักศึกษาราชภัฏกำลังจะได้รับปริญญา แต่ว่าผมมีปัญหา หน้าผมเป็นฝ้า แขนผมเป็นสิว ผิวผมก็ดำ เฮ้อ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี
คุณน้องเคยใช้สบู่ตัวนี้หรือยังคะ
ยังครับ สบู่โปรตีนไหมมีส่วนผสมที่ทำมาจากไหมมหาดใบลานจืด และขมิ้นชัน ช่วยในการทำความสะอาดผิว ลดฝ้า ลดสิว ลดจุดด่างดำ และยังทำช่วยเพิ่มความขาว และความกระชับ และความนวลเนียนให้กับร่างกายด้วยนะครับ
Jungle is smiling, 'cause our baby's home. Can you
โอ้โห ใช้ได้ดีจริงๆด้วยนะครับเนี่ย
the day is coming last? Our
สบู่โปรตีนไหม ผสมไหมมหาด ผสมใบลานเจด และขมิ้นชัน คุณลองใช้กันเลยครับ
Oh, welcome back. I said, welcome, welcome, welcome. Back.